เคยมีความรู้สึกแบบคงจะดีไม่ใช่น้อยเลยถ้าหากเราเป็นลูกของคนดังที่มีตังค์เป็นพันๆล้าน เราจะได้ใช้ตังค์แบบไม่อั้น หรือว่ารู้สึกอิจฉาลูกของพวกดาราอะไรไหมครับ ที่แบบฮีฮีชีชีก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแม่ก็ดูป๊อปแล้วพออาศัยบารมีพ่อแม่ ที่ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าชีวิตมันจะง่ายขนาดนั้นแล้วก็ขอให้เรามาฟังทางนี้ครับ แล้วมันอาจจะเปลี่ยนความคิดของเพื่อนๆว่าบางทีชีวิตของเราตอนนี้นะครับ ก็อาจจะดีกว่าลูกๆของดาราหลายๆคนเลยก็ได้ฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงชีวิตอันไม่สวยหรูของลูกดาราชื่อก้องโลกที่ทุกคนรู้จักกันในนามของแจ็คกี้ชางหรือบ้านเราก็เรียกว่าเฉินหลงนะครับ ที่มีช่วงหนึ่งเนี่ยเฮียเฉินหลงแกนะครับก็ได้ออกมาสร้างข่าวฮือฮาให้กับทั่วโลกเลยนั่นก็คือเขาตัดสินใจที่จะตัดลูกเขาออกจากกองมรดกหมื่นล้านทุกอย่างเลย ซึ่งทำไมเฉินหลงถึงต้องทำแบบนี้กับลูกของเขาและเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่เราไม่รู้อยู่อีกหรือเปล่า ก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยเรื่องราวของลูกเฉินหลงหรือว่าฟางจู่หมิงหรือ JC ในชื่อภาษาอังกฤษนะครับเขาก็ได้ลืมตามาดูโลกตั้งแต่ในปี 1982 ครับ ซึ่งไอ้ช่วงเวลานั้นเนี่ยก็นับเป็นช่วงเวลาที่เฉินหลงหรือว่าพ่อของเขานะครับได้ดังเป็นพลุแตกแล้วครับ คือตลอนถ่ายหนังที่ออกมาไม่เว้นปีเลย คือบางปีนี่ 2-3 เรื่องก็มีนะครับ ที่นั่นเองแหละมันก็เลยได้ทำให้อาเฮียเฉินหลงของเรานะครับไม่ค่อยจะมีเวลามาดูแลให้กับ JC หรือว่าลูกชายคนเดียวของเฮียแก คือว่ากันว่าในช่วงนั้นเองนะครับเฉินหลงจะงานยุ่งมากจนขนาดมีเวลาเจอลูกเพียงแค่ 2 สัปดาห์ต่อปีเท่านั้นนะครับ คือเฉลี่ยประมาณปีละ 14 วันนะที่พอเจอเสร็จปุ๊บนะก็ไม่ได้พาไปไหนอะไรด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะหมักอยู่แต่ในบ้านครับ เนื่องด้วยเหตุที่ว่าความดังของเฉินหลงในตอนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้มีพวกปาปารัสซี่หรือพวกซาแซงตามถ่ายรูปอะไรเนี่ยมาแอบเกาะแกะเคาะแคะมาเผือกชีวิตดารากันเต็มเลยเฉินหลงก็แบบโอ้ข้าละนายจะออกไปเจอกับพวกนี้ละในวันหยุดก็ทีก็ขออยู่กับลูกอยู่บ้านก็แล้วกัน ที่พอลูกจะขอไปท่องไปเที่ยวอะไรเสร็จพ่อก็บอกโอ้เดี๋ยวพ่อต้องไปทำงานและที่ก็นั่นแหละครับ ซึ่งด้วยความที่ตารางเวลาของเฉินหลงผู้พ่อมันได้ยุ่งซะขนาดนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ไม่วายที่ชีวิตของน้องหนู JC เนี่ยจะต้องถูกเลี้ยงดูโดยผู้แม่อยู่ตลอดเวลาครับ ที่ว่ากันว่านั่นแหละครับก็เป็นหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของ JC ผู้นี้เนี่ยต้องดิ่งเหวลงไปเลย ด้วยเหตุที่ว่าผู้แม่นะครับจะเลี้ยงลูกแบบลูกรักลูกโอ๋นะไม่อะไรมากระทบกระทั่งเลยนะครับ ลูกอยากกินอะไรบอกคุณแม่ อยากได้อะไรบอกแม่เดี๋ยวแม่จัดให้ลูกเองทุกอย่างเลยนะคือเปย์ให้ลูกหมดจนกระทั่งเสียนิสัย ด้วยเงินทุนสนับสนุนจากเฉินหลงผู้พ่อล้วนๆครับ ที่เรื่องนี้เนี่ยฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะเป็นพล็อตละครหลังข่าวหน่อยนะว่าแบบว่าเปย์ลูกจนกระทั่งลูกเสียนิสัย แต่ถ้าว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าในเวลาต่อมาเองเนี่ยพ่อเฉินหลงนะครับก็ถึงกับมาออกบอกกับสื่อเลยว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดมากๆเลยกับการที่เขาได้เลี้ยงดูลูกของเขาด้วยเงินมาตลอดเลย เพราะถ้าหากเป็นไปได้นะเขาไม่อยากให้ใครบนโลกนี้เลยได้ถูกเติบโตมาในชีวิตที่ดีๆตั้งแต่เกิดครับ ซึ่งสาเหตุที่เฉินหลงได้พูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าสมัยก่อนก่อนที่เฉินหลงจะมาเป็นดาราดังปุ้งป้างทะลุฟ้าแบบนี้นะครับ เขาก็ได้รับบทเรียนที่ลูกของเขาเนี่ยไม่มีวันจะได้รับมาก่อนเลยหรือเอาจริงๆเราหลายๆคนก็ไม่มีวันจะได้รับบทเรียนแบบเขาด้วยนี่แหละครับนั่นก็เพราะว่าเฉินหลงเนี่ยได้เติบโตมาในครอบครัวที่แบบยากลำบากมากนะครับคือว่ากันว่าในวัยเด็กเนี่ยพ่อแม่ของเฉินหลงเองแกไม่มีตังค์แม้กระทั่งจะมาทำข้อเฉินหลงน่ะคือต้องไปยืมตังเพื่อนอะไรมาละมั้ง ที่เมื่อเฉินหลงได้เติบโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยพ่อแม่ของเขานะครับก็ได้ส่งเขาให้ออกไปจากฮ่องกงซึ่งเป็นบ้านเกิดของเฉินหลงครับให้เขาไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ไปอยู่โรงเรียนประจำที่มันจะสอนทั้งด้านกังฟูการแสดงอะไรแบบนี้ไปแทนเพราะว่าพ่อแม่นะครับไม่มีตังค์จะเลี้ยงฮะต้องเอาตัวพ่อแม่เนี่ยกระเตงไปยังทั่วประเทศเพื่อจะไปเดินทางหาตังค์นี่แหละครับก็เลยทำให้วัยเด็กของเฮียเฉินหลงเรานะครับก็จะไม่มีพ่อแม่ดูแลเหมือนกับที่เขาไม่ได้มาดูแลลูกเขาเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าเฮียเฉินหลงนะครับแกกลับได้รับการดูแลจากคุณครูผู้โหดๆแทนที่เขาเล่าว่าทุกๆวันนะครับเฉินหลงเนี่ยจะต้องตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้าตี 5ฮะแล้วก็มาเรียนบวกกับการทำงานลากไปนู่นเลยครับเวลา5 ทุ่มโดยในแต่ละวันเนี่ยจะมีเวลาพักเพียงแค่2ครั้งนั่นก็คือพักกินข้าวกลางวันกับพักกินข้าวเย็นเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็ไปทำงานหลังขดหลังแข็งต่อครับซึ่งนอกจากที่อาจารย์ท่านจะสอนทางด้านกังฟูเตะต่อยให้กับอาเฮียเฉินหลงแล้วนะครับเฉินหลงเนี่ยก็ยังได้บอกว่าเขาเนี่ยก็ยังได้เรียนรู้ระเบียบการใช้ชีวิตต่างๆจากโรงเรียนแห่งนี้ด้วยที่ว่ากันว่าตอนนั้นถ้าหากเขากินข้าวเหลือเม็ดเดียวเท่านั้นนะเฮียแกเนี่ยก็จะโดนไม้มาหวดจากอาจารย์แบบไม่ยั้งเลยครับหรือถ้าทำผิดอะไรน้อยนิดก็ตามอาจารย์นะครับก็จะพุ่งเข้ามาเอาไม้มาบวกซะจนเฉินหลงเนี่ยอ่วมเลยทีเดียวคืออ่วมจนเรียกได้ว่าบางครั้งเฉินหลงไข้ขึ้นนอนเตียงนะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะป่วยนอนติดเตียงไงก็ตามนะครับอาจารย์ก็จะพุ่งเข้ามาที่ห้องเปิดประตูแล้วก็ตะคอกใส่ว่าลุกเข้ามาลุกเข้ามาฝึกต่อถ้าลุกขาแข็งยังไม่หักเนี่ยก็หมายความว่าเรื่องฝึกได้เรียกว่าเป็นการฝึกที่โหดสุดๆเลยนะครับซึ่งถ้ามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยเฉินหลงเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้สึกโกรธกับอาจารย์ของเขาที่เขาได้ทำแบบนั้นเลยนะฮะกลับกันอาเฮียเฉินหลงเนี่ยกลับรู้สึกขอบคุณอาจารย์ผู้นั้นด้วยเพราะว่าวินัยชีวิตวันนี้ที่เฉินหลงมีไม่ว่าจะเป็นการตรงต่อเวลาตื่นมาแต่เช้ามาออกกำลังกายอะไรเนี่ยก็ว่ากันว่ามันได้ถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่สมัยที่เขาได้เป็นวัยเด็กยากไร้แล้วก็อยู่ต่ออาจารย์โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งหลังจากที่อาเฮียเฉินหลงแกได้จบโรงเรียนมาเนี่ยเฉินหลงก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยครับจนกระทั่งประสบความสำเร็จกลายเป็นดาราชื่อก้องโลกเนี่ยแหละจนกระทั่งมาถึงในปี 1982 นะครับที่ตอนนั้นอาเฮียเฉินหลงแกได้สร้างข่าวดังก้องโลกเลยก็คือแกเนี่ยได้แต่งงานกับผู้เมียที่เป็นคนมาจากดินแดนไต้หวันครับแล้วก็มีลูกด้วยกัน1คนนั่นก็คือ JC ที่เป็นลูกชายนั่นแหละแต่ถ้าว่าก็ดูเหมือนว่าการแต่งงานครั้งนี้นะครับมันก็จะมีเบื้องหลังที่ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะ คือนอกจากที่เฉินหลงจะยุ่งจนไม่มีเวลามาดูแลลูกชายคนเดียวของเขาแล้วนะครับเฉินหลงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเวลามาบีบๆนวดๆสีภรรยาสักเท่าไหร่ด้วยน้ำซ้ำพอจะมีเวลาให้บางทีเนี่ยก็ดันมาทะเลาะกันอีกครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นการทะเลาะกันครั้งที่เฉินหลงแบบรู้สึกเขาเสียใจมากที่สุดเลยก็คือเขานะครับได้ทะเลาะกับลูกที่ก็เดือดมากจนกระทั่งเผยพลังกังฟูของตัวเองนะครับคือเหมือนกับจะลืมตัวนะเอามือนะครับไปคว้าที่คอลูกมับหลังจากนั้นก็เหวี่ยงลูกข้ามห้องต่อหน้าแม่เยี่ยงหมากระเป๋าเลยครับ โดยก็โชคดีมากว่าไอ้บริเวณที่ลูกได้ไปร่อนลงนะครับมันคือโซฟานั่นเองไม่งั้นละเองเอ้ยลูกได้เหลือมาทำอะไรกินไม่ได้แน่เลยแต่ว่านั่นมันก็เป็นเพียงแค่ครั้งเดียวที่เฉินหลงได้ใช้กำลังกับลูกเขานะครับแล้วก็เป็นครั้งที่เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจมากที่สุดแล้วก็จะไม่ทำแบบนี้อีกคือขอโทษขอโพยอะไรทั้งลูกและเมียไปนะครับแต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยก็ยังติดงานแล้วก็ห่างเหินกับลูกเมียอยู่เช่นเคยจนทำให้ผู้เมียของเฉินหลงนะครับรู้สึกเศร้าแล้วก็ต้องหันไปหาสิ่งเดียวที่เหมือนกับจะใช้ต่างหน้าพ่อได้นั่นก็คือ JC ลูกชายคนเดียวของเธอนั่นเองที่ก็เป็นตอนนั้นแหละครับซึ่งผู้แม่ได้เริ่มเปตังแล้วก็เปทุกอย่างให้กับ JC หมดเลยคือแค่ JC ชี้อะไรปุ๊บนะของแบบนี้ก็จะมาถึงแล้ว JC อยากไปเที่ยวไหนแล้วโอ้บอกแม่เดี๋ยวแม่จัดให้ลูกจนกระทั่งชีวิตของลูกเฉินหลงนี่เรียกได้เหมือนกับว่าจะใส่สูตรโกงเกมก็ไม่ผิดนะครับที่พอชีวิตคนมันติดสูตรโกงแบบนี้เยอะๆคือประมาณว่าสามารถเสกอะไรได้ใช่ไหมครับ JC ผู้ลูกเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไอ้การเรียนเนี่ยมันก็ไม่เห็นจำเป็นเลยชีวิตข้าไม่ต้องเรียนก็สามารถมีน่งมีนู่นได้ดังนั้นแหละครับ JC ก็เลยขาดเรียนแทบทุกวันเลยครับที่พอจะไปโรงเรียนหน่อยก็ไม่ได้ไปเรียนนะฮะแต่ไปชวนเพื่อนออกมาปาร์ตี้นอกบ้านซึ่งในตามสื่อเนี่ยเขาก็บอกกันว่าลูกของเฉินหลงสมัยก่อนนะครับจะเป็นคนที่แบบชอบปาร์ตี้ชอบ drink แล้วก็ดื่มอะไรอย่างหนักมากเลยนอกจากนั้นก็แบบมีการซื้อรถหรูๆมาขับอวดเพื่อนๆกันบ้างบอกเฮ้ยนี่ละเงินพ่อข้าแล้วก็ยังมีบางสื่อบอกว่าเขาเป็นคนที่สกปรกอีกคือไม่ใช่ใครอื่นนะเฉินหลงเองเนี่ยแหละที่บอกว่าพอกลับมาบ้านนะครับเขาตกใจมากที่เห็นรองเท้าของลูกเนี่ยคู่หนึ่งปลิวไปอยู่ตรงนั้นทีข้างหนึ่งปลิวไปอยู่ตรงนี้ทีที่ด้วยการซึ่งลูกของเฉินหลงได้ใช้ชีวิตแบบไม่มีระเบียบไม่มีวินัยขาดเรียนเยอะแยะมาทีไรก็เมาแบบนี้แหละครับมันก็เลยได้ทำให้คุณครูที่โรงเรียนบอกอ่ะถ้างั้นก็ไม่ต้องมาเรียนกันแล้วกันออกไปเลยแล้วกันพ่อเองรวยไม่ใช่เหรอ ก็เลยเป็นเวลานั้นแหละครับที่น้อง JC เนี่ยได้ถูกเคี่ยวหัวออกมาจากโรงเรียนเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาก็หันไปมองที่พ่อเขาแบบฮะพ่อเขายังไม่เห็นต้องเรียนเลยสูงๆเลยก็สามารถโด่งดังมีตังค์ใช้ได้แบบทุกวันนี้ ผมแค่ไปฝึกกังฟูแล้วก็เข้าวงการมายาแบบพ่อดีกว่าเดี๋ยวก็จะได้ดังแล้วก็มีตังค์มาใช้แบบพ่อละดังนั้นเองนะครับ JC ผู้ลูกเนี่ยก็เลยเดินไปหาพ่อเลยบอกพ่อเดี๋ยวผมจะไปเป็นดารานะที่เมื่อเฉินหลงได้ยินปุ๊บนะครับเฉินหลงก็แบบอุตะอย่าเลยลูกรวมถึงผู้แม่ของเฉินหลงด้วยนะครับคือจริงอยู่แล้วว่าอาเฮียเฉินหลงเรานะครับแกได้ดีได้เงินเยอะๆมาจากการแสดงครับแต่ถ้าว่าไอการอยู่ในวงการแสดงเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เฉินหลงก็รู้นะครับว่าในวงการนี้มันลำบากขนาดไหนเขาบอกลูกลูกไม่ต้องมาลำบากอะไรแสดงหลังขดหลังแข็งกระดูกหักเหมือนพ่อหรอกไปเป็นนู่นไปเป็นหมอไปเป็นทนายมันก็ได้เงินเดือนดีเหมือนกัน ส่วนผู้แม่นะครับก็ไม่อยากจะให้ลูกเป็นดาราหรือคนอะไรในวงการบันเทิงใจจะขาดครับ เพราะผู้แม่ได้บอกว่าไอ้วงการบันเทิงเนี่ยมันได้พรากชีวิตสามีของเธอไปหนึ่งคนแล้วคือไม่ใช่เขาเคยมีผัวเก่านะแต่เขาหมายความว่าไอ้เฉินหลงเนี่ยได้ทำงานจนกระทั่งไม่สนใจจะอุทิศชีวิตอะไรมาให้กับเขาเลยจนกระทั่งเรียกว่าไอ้งานเนี่ยมันเป็นเมียน้อยของเฉินหลงเลยก็ว่าได้นะครับนั่นแหละฮะผู้แม่ก็เลยรู้สึกรับไม่ได้เลยถ้าหากว่าลูกไปเข้าวงการการบันเทิงอีกเนี่ยแล้วแม่จะอยู่กับใครอะไรประมาณนั้นแหละครับแต่ถ้าว่าถามว่าน้อง JC พอได้ยินเหตุผลต่างๆจากทั้งพ่อทั้งแม่แบบนี้เนี่ยแกจะฟังไหมเลยครับวัยรุ่นวัยร้อนก็โน่สิฮะพ่อแม่จะรู้อะไรล่ะยุคนี้มันปีไหนแล้วเดี๋ยวคอยดูนะผมจะปั้นตัวเองขึ้นมาให้ไม่ได้เป็นแค่ดังแบบพ่อนะแต่ผมจะดังมากกว่าพ่อและผมจะควบตำแหน่งศิลปินร้องเพลงด้วยที่เมื่อคิดได้ดังนี้ปุ๊บนะครับน้องหนู JC เนี่ยก็ตีตั๋วบินจากอเมริกาซึ่งเป็นบ้านเขาในตอนที่เกิดไปยังฮ่องกงเลยครับสถานที่เดียวอันแรกกับที่คุณพ่อเฉินหลงของเขาเนี่ยได้เดบิวต์ออกสื่อครับกะว่านี่แหละเขาจะมาตามสเต็ปของผู้พ่อที่แค่หลังจากลงไปยังฮ่องกงปีเดียวนะครับ JC เนี่ยก็ได้ออกอัลบั้มเพลงอัลบั้มแรกของตนเองขึ้นมาที่มีชื่อว่า JC นั่นแหละครับก็คือชื่อของตัวเองนั่นแหละพร้อมกับออกหนังเรื่องแรกของเขาด้วยที่มีชื่อว่าเชียนจีเปี้ยนเอ๋อฮวาตูต้าจ้านหรือชื่อฝรั่งว่า The Twins Effect 2 ที่นั่นแหละครับพอผลงานทั้งสองของ JC ได้ออกมานะฮะมันก็เกิดปรากฏการณ์ถล่มทลายเลยครับคือขาดทุนถล่มทลายไม่เหลือซากฮะนั่นก็เพราะว่า JC นะครับเขาเป็นคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรมาก่อนไงแต่ไม่เป็นไรนี่มันเป็นแค่ครั้งแรก JC จะไม่ยอมแพ้หรอก JC จะลองใหม่ที่รอบนี้นะครับ JC ก็เลยได้ไปเอาดีทางด้านหนังอย่างเดียวเลยด้วยเหตุที่ตอนแรกนะครับ JC คิดว่าสาเหตุซึ่งทั้งหนังและเพลงมันไม่รุ่งเนี่ยก็เพราะว่าเขาพยายามจะจับมันทั้งสองด้านไงดังนั้นเองเราจะมาเอาดีสองด้านจับชายแบบนี้ไม่ได้ก็เลยมุ่งไปทางด้านหนังอย่างเดียวเลยดีกว่าแต่ถ้าว่าผลนะครับมันก็ได้ออกมาแบบเดิมครับคือแปลกแบบไม่รู้จะแปลกยังไงแล้วผลตอบรับออกมานี่แย่ย่อยยับแม้กระทั่งคำวิจารณ์แล้วก็ในแง่ของการขาดทุนนะครับ เนื่องจากว่าไอการที่คนเรามันจะดังได้ในหนทางบันเทิงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูนะครับว่าคุณเป็นลูกใครมีใครเป็นพ่อแต่ว่าจะดูกันทางด้านผลงานมากกว่าว่าฝีมือการแสดงเป็นยังไงที่นั่นแหละครับสื่อหลายๆสื่อออกมาบอกว่าสิ่งที่ JC นั้นได้ขาดไปก็คือการแสดงที่พลิ้วไหวแล้วก็เสน่ห์บางอย่างที่เขาไม่ได้มีเหมือนกับเฉินหลงผู้พ่อเลยนะครับคือจะตลกก็ไม่ตลกจะบู๊ให้เก่งก็ไม่ใช่น้ำซ้ำพอจะมาร้องเพลงเสียงของเขาก็ยังไม่ถึงขั้นอีก ที่อันนี้เองแหละครับมันก็เลยได้ทำให้มีข่าวลืออยู่ช่วงหนึ่งด้วยในตอนที่ JC นะครับได้ยอมสละสัญชาติอเมริกาของตนเองนะเพื่อจะไปรับสัญชาติจากจีนแทนครับ คือเขาว่ากันว่าเหมือน JC พยายามอย่างมากที่จะไปเติบโตให้ได้ในประเทศจีนนะครับ เพราะว่าไอการโปรโมทหนังของประเทศจีนเนี่ยถ้าใครที่มีสัญชาติจีนหรือว่าสร้างหนังอะไรในจีนก่อนเนี่ยจีนก็จะค่อนข้างดันหนังเรื่องนั้นนะครับ คือจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ JC ยอมสละสัญชาติอเมริกามารับสัญชาติจีนก็เพื่อจะมารับประโยชน์ตรงส่วนนี้ครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาได้รับสัญชาติจีนไปปุ๊บนะหนังที่เขาแสดงนะครับก็ได้รับการดันจากประเทศจีนนะให้บังคับว่ากว่าครึ่งหนึ่งของโรงภาพยนตร์ที่อยู่ในจีนจะต้องฉายหนังเขาครับแต่ถ้าว่าผลตอบรับที่ได้กลับมาเนี่ยมันก็ยังแป๊กอยู่ดีครับนี่ขนาดมี buff เสริมแล้วนะเนี่ยนั่นเองครับ JC ก็เลยได้ไปหา buff เสริมต่อมาใช้เลยก็คือ buff ความดังของพ่อนี่แหละเอาพ่อให้มาเป็นตัวชูโรงให้เขาครับก็คือในปี 2011 นะ JC ก็ได้ไปร่วมแสดงหนังเรื่อง 1911 ที่เฉินหลงเนี่ยได้กำกับแล้วก็ร่วมแสดงด้วยครับแต่ว่าแทนที่ความดังของพ่อจะเป็นตัวฉุดให้ลูกขึ้นมาดังได้นะครับมันกลับกลายเป็นว่าลูกนั่นแหละฉุดพ่อลงแทนคือไอ้หนังเรื่อง 1911 ของเฉินหลงเนี่ยนะครับว่ากันว่ามันเป็นหนังที่ทำรายได้ต่ำเป็นอันดับล่างๆที่สุดในบรรดาที่เฉินหลงได้เคยทำมาเลยคือเอาจริงๆขณะที่แอดชอบเฉินหลงมากนะหนังเรื่อง 1911 นี่แอดยังเพิ่งเคยได้ยินเลยเนี่ย ที่หลังจากการซึ่ง JC เขาได้ประสบความล้มเหลวมาครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วก็ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับพ่อเขาอยู่บ่อยๆนะครับว่าเนี่ยลูกไม่มีความสามารถเท่าพ่ออะไรแบบนี้เลยมันก็เลยได้ทำให้น้อง JC นะครับกดดันมีความเครียดอย่างมากจนเขาเนี่ยต้องหันไปพึ่งสิ่งที่เรียกว่าเหล้ายา and the party นั่นเองเพื่อที่จะได้ลืมเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปชั่วขณะนะครับแต่ทว่าดังที่เรารู้ๆกันนะครับว่าอบายมุขเหล่านี้เนี่ยมันไม่เคยได้นำเรื่องดีๆมาสู่ผู้ใดเลยนะครับหนำซ้ำมันยังเป็นการที่จะทำให้การงานอนาคตอาชีพของ JC เนี่ยได้ร่วงลงหนักขึ้นไปอีกที่มันจะเป็นยังไงเราก็มาฟังกันต่อเลย คือในช่วงเวลาประมาณปี 2014 เนี่ยนะครับมันก็ได้มีวิดีโอฉาวตัวหนึ่งที่ตำรวจจีนเนี่ยได้ปล่อยออกมาครับซึ่งในวิดีโอเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นภาพที่ตำรวจได้ไปบุกจับกุม JC ยังบ้านพักหรูราคา 10 ล้านของพ่อแม่เขาตรงย่านปักกิ่งเลยนะครับที่ในบ้านนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้ไปเจอกับสมุนไพรเขียวฮะเก็บอยู่ในตู้ของ JC อยู่เพียบเลยซึ่งในข่าวก็บอกว่านอกจากที่ JC จะเสพสมุนไพรเขียวเนี่ยแล้วนะครับเขาก็ยังทำหน้าที่เป็น distributor หรือว่าผู้จัดจำหน่ายให้กับดาราคนอื่นๆด้วยซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายในประเทศจีนมากนะครับนั่นแหละครับเฮีย JC ก็เลยได้โดนตำรวจไปลากคอมาเลยซึ่งมันก็คงจะทำให้อาเฮียเฉินหลงผู้เป็นพ่อเนี่ยเจ็บอกปรี๊ดอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับเพราะในขณะเดียวกันกับที่ลูกเขาได้ค้ายาเนี่ยเฮียเฉินหลงแกตอนนั้นนะครับแกเป็นถึงทูตต่อต้านยาเสพติดของที่จีนนะคือเป็นมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับที่พอหลังจากเฉินหลงได้ทราบข่าวว่าลูกของตัวเองโดนจับกุมด้วยข้อหามียาเสพติดแถมยังค้ายาอยู่อีกเนี่ยเฉินหลงนะครับก็เลยต้องรีบออกมาประกาศขอโทษกับสื่อเลยที่เขาบอกประมาณว่าผมรู้สึกโกรธแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ลูกของผมได้ทำไปมากในฐานะที่ผมเป็นพ่อเนี่ยผมรู้สึกอับอายอย่างบอกไม่ถูกมันทำให้หัวใจของผมแทบจะแตกสลายผมไม่รู้ว่าแม่ของเขาในตอนนี้เนี่ยจะเจ็บปวดมากกว่าผมขนาดไหน และในฐานะที่ผมเป็นพ่อซึ่งเลี้ยงดูลูกไม่ดี ผมสมควรที่จะได้รับการต่อว่าจากประชาชนในทุกๆอย่าง และผมขอรับผิดชอบต่อสิ่งนี้ และขอโทษแทนลูกชายของผมด้วย ซึ่งตลอดเวลาที่ JC ลูกชายของเฉินหลงได้เข้าไปติดอยู่ในคุกนะครับ ก็ว่ากันว่าเฉินหลงเนี่ยไม่เคยได้ติดต่อลูกชายเขามาเลยนะครับ คือพยายามจะลงโทษลูกให้ลูกรู้สึกว่าเนี่ยพ่อไม่สนใจลูกแล้วนะถ้าลูกทำแบบนี้หนำซ้ำนะครับเฉินหลงเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้เส้นสายอะไรในการช่วยเหลือลูกด้วยครับ ทั้งๆที่ว่าเฉินหลงในตอนนั้นเนี่ยเขาน่าจะรู้จักกับพวกตำรวจผู้ใหญ่แล้วก็คนใหญ่คนโตของพรรคจีนอยู่หลายๆคนนะครับ แต่เฉินหลงบอกว่าแล้วสื่อเขาจะรู้สึกยังไงล่ะถ้าหากว่าลูกของเขาเนี่ยโดนจับไปติดยาแล้วก็ติดแบบอ๋อแค่1สัปดาห์10วันอะไรแบบนี้ก็ออกมาได้แล้วไม่มันจะดูน่าเกลียดมากดังนั้นแหละครับเขาจะลงโทษลูกของเขา แล้วก็ยังมีข่าวลืออีกด้วยนะที่บอกว่าเฉินหลงเนี่ยได้ฝากบอกกับทางทนายของลูกชายนะครับว่าช่วยตบหน้าลูกเขาให้แรงๆสัก2ฉาดแทนเขาทีที่หลังจากซึ่ง JC ผู้ลูกได้ติดซังเตอยู่ 6 เดือนตามระยะเวลาที่เขาต้องติดคุกและได้ออกมานะครับ JC เนี่ยก็ได้มาออกขอโทษกับสื่อพร้อมกับบอกว่าเขารู้สึกผิดมากกับสิ่งที่เขาได้ทำไป แล้วก็จะไม่ทำอีกครับ แต่ทว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะสร้างความวายป่วงให้กับ JC มากกว่าที่เขาได้คิดไว้หลายเท่าเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าประชาชนอาจจะอภัยให้เขาแล้วเนี่ย แต่ก็ดูเหมือนกับว่าอนาคตของเขาในแง่วงการบันเทิงที่ประเทศจีนนะครับมันจะดับวูบไปเลยครับ เพราะเหมือนกับว่าที่จีนเนี่ยถ้าหากมีใครไปทำผิดอะไรแบบนี้นะพี่จีนก็จะพยายามลบดาราคนนั้นนะครับให้ออกไปจากความทรงจำหมดเลยคือแม้กระทั่งหนังอะไรที่เคยแสดงเพลงอะไรที่เคยร้องมาเนี่ยจะถูกโดนดึงออกจากโลกโซเชียลหรือถ้าในยุคนั้นเนี่ยก็ถูกโดนดึงออกจากแผงขายซีดีเนี่ยแทบหมดเลยนะครับที่อันนี้เนี่ยถ้าหากเราได้เข้าไปดูในวิกิพีเดียของ JC นะครับก็จะเห็นเลยว่าผลงานการแสดงก่อนที่แกจะถูกจับว่าแบบค้ายาอะไรเนี่ยมันมีแบบหลาก10เรื่องในเวลาไม่กี่ปีเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะได้รับผลรีวิวทางหนังมาไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกแต่หลังจากที่เขาได้ถูกจับกุมข้อหาค้ายามาคือตั้งแต่ปี 2014 มาจนถึงปี 2021 นะครับ JC เนี่ยได้คลอดหนังออกมาเพียงแค่ 3 เรื่องเท่านั้นฮะและยังไม่พอคือหลังจากที่ JC ได้กลับไปอยู่ที่อเมริกากับเฉินหลงผู้พ่อนะครับแบรนด์เนมต่างๆที่เคยมาติดต่อให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็ฉีกสัญญาออกแทบจะขาดกระจุยลุ่ยไล่หมดเลยครับบอกว่าไม่เอาแล้วเขาไม่ต้องการคนแบบนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เขาครับคือเห็นไหมว่ายาเสพติดนี้เนี่ยมันไม่เคยจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ผู้ใดเลยนะแต่ถ้าว่าถึงแม้กระนั้นก็ตามนะครับไอเฮียเฉินหลงผู้ที่เป็นผู้พ่อเนี่ยก็ยังต้องเป็นพ่อเขาวันยังค่ำแหละครับที่ตอนนั้นเหมือนกับว่าเฉินหลงก็จะรู้สึกด้วยว่าไอ้ความผิดที่ลูกเขาได้ไปก่อมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากตัวเขาเองส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ก็ไม่ได้เลี้ยงลูกให้ได้รับความลำบากมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับดังนั้นเองเฉินหลงหลังจากที่อภัยลูกแล้วเนี่ยเฉินหลงก็ได้บทเรียนชิ้นที่สำคัญที่สุดแก่ JC ลูกชายเขาครับก็คือ ตัดลูกของเขาออกจากกองมรดกมากกว่า 12,000 ล้านบาทไทยเลยนะครับ โดยบอกว่าถ้าหากเฉินหลงได้ตายไปแล้วเนี่ยเขาจะขอมอบเงินจำนวนนี้ทั้งหมด ให้กับองค์กรการกุศลหมดเลย ที่ตอนนั้นเองมันก็มีดราม่าออกมาจากสื่อมากนะว่าเอ้าแล้วทำอย่างนี้ไม่รักลูกหรือไง แล้วถ้าแบบเองเป็นอะไรไปเจซีเขาจะมีอะไรกินล่ะ เฉินหลงก็เลยตอบกับสื่อไปว่า ไอ้เงินที่จะใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันหาไม่ยากหรอก ถ้าหากว่าลูกชายของเขาตั้งใจที่จะหาแล้วก็เห็นคุณค่าของเงินมัน ที่เขาคิดว่าถ้าหากเขาไม่ได้สอนเรื่องนี้ให้กับลูกตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าหากเขาจากไปแล้วนั่นแหละจะเป็นอันตรายต่อลูกเขามากกว่า เพราะลูกเขาเนี่ยจะไม่รู้วิธีการหาตังอะไรแบบถูกต้องเลย และนอกจากนั้นเองถึงแม้ว่าเขาจะมีมรดกให้ลูก แต่ถ้าลูกยังมีนิสัยแบบนี้อยู่อีกแล้วก็มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เขาได้เอาเงินมรดกเขาไปเททิ้งเปล่าหรอก ดังนั้นเองก็ขอเทให้องค์กรการกุศลดีกว่าโหแรง ที่ถึงแม้ว่า JC จะถูกตัดออกจากกองมรดกไปแล้วนะครับ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าเฉินหลงผู้เป็นผู้พ่อเนี่ยก็ยังจะสนับสนุนลูกอยู่ตลอดฮะด้วยวิชาแล้วก็ความรู้แทนการให้เงินนั่นแหละ เพื่อที่หวังว่าสักวัน JC ก็จะสามารถยืนมาด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะครับผมที่ถ้าหากใครมีเรื่องราวอะไรม่วนๆอยากจะให้แอดมาเล่าในสไตล์แอดแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้ที่ด้านล่างพร้อมกับอย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับแอดจะได้หาเจอเด้อหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย